โนสวัสดีค่ะ แนะนำที่ดินแปลงสวยนะคะ ติดหมู่บ้านจัดสรรเลยค่ะทุกท่านทำเลทองเลยทีเดียวอยู่ใกล้ถนนเลี่ยงเมืองด้วยนะคะทำเลแบบนี้นะคะ จะซื้อไว้เก็บสะสมไว้ก็ได้ไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ดี หรือจะซื้อไว้ปลูกบ้านทำสิ่งต่างๆนะคะ กิจการต่างๆ อาจจะแบ่งล็อกก็ได้นะคะ ที่ดินเปล่าบ้านโคกฟันโป่ง สองงานค่ะ ราคางานละ หนึ่งล้านห้าแสนบาท แบ่งโฉนดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เป็นที่ดินสองโฉนด ติดทางสาธารณประโยชน์ ติดหมู่บ้านจัดสรรค่ะ ใกล้ถนนเลี่ยงเมือง ใกล้สนามบิน ใกล้ตลาดนะคะ ใกล้บิ๊กซีค่ะ ราคานี้เป็นราคาประกาศที่มาจากเจ้าของโดยตรงเลยค่ะ งานละ หนึ่งล้านห้าแสนบาท สองงานเป็นเงิน สามล้านบาทนะคะ สองโฉนด จังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่ดินเปล่านะคะ สนใจต้องการสอบถาม ต้องการนัดชมพื้นที่ หรือต้องการเจรจาต่อรอง ติดต่อโทรคุยได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ